สบายดีทุกคน มื้อนี้พบกับอาริตาสาวผมยาว มื้อนี้เฮาสิมาตำข้าวปุ้น กินตำข้าวปุ้นกับปิ้งไก่แล้วก็เขียวหมู มื้อนี้แม่ครัวเป็นแม่อาริตาเอง สิพาไปเบิ่งว่าสุเพิ่นตำฮอดไสแหละอ่าตะเฮ็ดเมนูพี่ซังมื้อนี้
ตำข้าวปุ้น
สองแม่จัดการเองมื้อนี้คือแต่งตัวหาวใช่ไหมมื้อนี้
กินข้าวปุ้นตามเขา โลหนึ่งคุณสามปลอดภัย ปลอดการปลอดซาก
อันนี้แม่ข้าวปุ้นเฮาที่สิตำโลหนึ่งเนาะโลหนึ่งเจ็ดพันเนาะเดี๋ยวนี้โลหนึ่งเจ็ดพันแต่ก่อนหกพัน
ข้าวปุ้นซื้อมาแต่เมืองอุทุมพรธรรมดา
จะซื้อโลหกพันมาอยู่ที่โน
แม่
อ๋ออยู่บ้านเฮาเลยเจ็ดพัน
เก็บเสือเก็บทองกินอยู่นอกเนาะ
มาอยู่นอกแล้วซิมซิมสาว
โอ้ยจองเพิ่น
<laughs> จองอ่อนเอลิ
เอาคนแบบนี้บ่เป็นอะไร
แม่อ่ะครับโอ้ยอยากจะโอ้ยเบิ่งเครื่องคือบ่อันนั้นเพิ่นคือบ่เคยได้แหละ
พอดีพอดี นี่แบบบ้านๆเขาเลยล้างข้าวปุ้นก่อน
ต้องฝา
เพิ่นเอา
เฮาก็ซื้อเฮาซื้อข้าวมานำใด
ใส่อีกบ่อันนั้นมันจางบ่บ่จางบ่
น้ำตาลงอก
ใส่นี่ก็ได้นะจ๊ะหยอกๆไปก่อน
ย่อๆแล้วจังหอบมันจังได้
อืม
อืม
อืมได้อยู่
พออันนี้ออกเลยนะ
เอาใส่อีก
เอาหมดเลยบ่
เอาเบิดเลยก็ได้สาว
เดี๋ยวได้อยู่เดี๋ยว
เอาใส่สาวสาว
ไม่กลัว
สาวสาวพกใหญ่ก็มีบ่แม่น
เอาไปสวนเนาะเป็นคนละซิมเบิ่ง
คือเท่ใช่ไหมมื้อนี้ <laughs> ใส่เสื้อนี่เป็นสาวห้าวทันที
จะไป ซื้อให้ข่อย
เฮานี่ได้ใช่
ของเฮาสีบัวเฮาซื้อให้
สองโต คือกันเลยปีใหม่ ปีใหม่ลาว
เสื้อนะเฮาซื้อให้เจ้าบ่นุ่งเลยเห็นเนาะ
อืม
สีบัวซื้อให้แต่ปีกายนี่
ชิมได้ไหม
เอาซิม
อืม
หยิบเลยเนาะ
ได้
คันเรายังบ่ได้ที่ก็ออกมาคลนอยู่เนาะมาคลนอยู่ซ้ำ
จ้าง
ว้าหัวใจครับ
เอา
อืม เดี๋ยวแป้งมาชิมมึงดู
หรือน้ำมันอยู่หลุมบ่
อืม มาจ้างเลยเด้
เป็นน้ำมันอยู่หลุม โอเคซะ ปลา
จ้างแล้ว
ถอกอยู่หลุมมาบ่
ถอกเลยป่ะ
ของอยู่พี่ได้ละ
อืม
ถอกอยู่หลุมมาเป็นได้บ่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  เอาอย่างนี้เลยค่ะ
นี่
อืม
ปลาทุกคน
คนเบิ่งเอาเด้อ
เบิ่งเอาเด้อคนบ้าน
นี่
ผักเคี้ยวอำลำมีอันหมูอยู่นอกเนาะแต่ว่ามัน
อืม
ตรงหมูกรอบอยู่ใน
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
ไป
ไปทางหน้าเดี๋ยวเราไปปูสาปูสาบนหนังโต๊ะ
อ๋อเตียงเหรอเด้อ นี่
อ่า เคี่ยวหมูไหมเคี่ยวหมู เอาไว้เลย
มันเลย อืม
โอเค
อืมทุกคนเออมันเลยเลย
อ๋อแบบนี้เลยเนาะ
พักบหรือว่าดง พักผักน้อย
ชิมก่อนเลยไหมเป็น
เป็นไงเนาะ เอาสิกินอะไร
นี่ปีปิ้งละหาพัน <laughs> ข้าวฮ้อนๆอย่างนี้นี่
อืม เอาเลย
กินแนวนี้เนาะ อันนี้พอแมันบ่ต้องใส่
เขียวหมู
เก็บหมู อืม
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 กรอบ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 เลย คุณแม่ซิมเบิ้งมัน
แต่เป็นภาพประมาณเดือนชาในงานตกเนี่ย มันตก
ชงคำเลยไม่เป็น <laughs> มาได้ทุกคนนะสิ
อืม อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง
เชฟ
แซ่บหลาย
เป็นเซฟเลย
อืม
ใส่กระบุงตอน
อืม
ที่จีกให้เบิ่ง
อืม
บ่มีปลาแดกตอนเนาะ
บ่แมลงตำมาอยู่สวน
วันแรงไปตำมาอยู่สวนไปรีน้ำอยู่สวน นี่
เมื่อคืนไปจะโมงวาน
ไปกลับไปใช้ไว้ฟังอยู่ส่วน ไปบ่ถึง
อืม
ไปบ่ฮอดซื้อไวไฟกล่องนะ
อืม
บ่บ่ฮอด หนังสิได้เนาะ
ที่เขาก็เคยซื้อเนาะไปปลากล่องเนาะ
ไอ้กล่องน้อยๆอะไร ตัวเซนหาบ่ตัวเดือนหนึ่ง
เอาตอนได้สิบคืน
น้ำอยู่สวนขึ้นหลายแล้วเนาะ ส่ำเก่า เราบ่ได้ไปหลายมื้อ ซุเพิ่นพากันหยัง
อืม
กินไก่
กินแทนเขาก็ได้
อืมกินข้าวแลง แล้วก็หอมปลอมพร้อม หอมเปรย์พร้อมมาแลงอยู่สวน ตำข้าวปุ้นปลาแดกตอน
อืม เด็กซื้อใหม่ ตามที่เขาไปใช่ ขึ้นของคุณ
บ่แข็งแรงจ้ะนี่
สาวอันนั้น ตะกี้อ่าน สาวอิหยังก็สาวเจิด เขาเลิกกันกับผัวต่างประเทศมาไทยแล้วเนาะมาอยู่ไทยบัดนี้มาอยู่ไทย
อืม
ไปที่ก็อยู่นิวซีแลนด์
เราก็เลิกกันสิเนาะ เราก็พูดเลยว่า
ไปห้าเฮ็ดในต่างประเทศ เป็นตะเบิงนะ
เพราะยาม ยามฝนตกเห็ดออกเราไปหาเก็บเห็ดเนาะ ขายเห็ด คันสิทันเขาได้ คันสิอ้อมรั้วปีนี้ก็บ่ทันเนาะ
เขาเอาหัวเสือโอ้ยไกลแท้มันไม่ทัน
บ่มีไผกล้าเข้า
เขาเขาอายความหมายเขาก็ลอดหัวเข้าไปอยู่แต่เขาก็อาย ขนาดแถวใกล้เฮือนเขายังบ่กล้ามาหาเฮ็ดเพาะเฮ็ดหยัง หมู่เพิ่นเดินทางมากับ ผู้เบิ่งอยู่ได้เพิ่นเดินทางมาแต่ ต่างประเทศ ทางของเพิ่นเป็นผู้มา หมู่เพิ่นบ่ถูกกันกับผัวเพิ่น มันมาบ่ได้เห็นคลิปแล้วนี่โสดแล้วเอ้า มันก็ถ่ายคลิปกับอาจารย์ คนอีสาน
เป็นคลิปหรือเป็นไลฟ์สดบ่
มันก็ตัดแต่งแล้วก็ตัดต่อ
ไปตัดเอา อ่า ยังบ่บกอยู่ <laughs> มือ นี่ก็ถ่ายไปสิละ
อืม
แล้วก็ตัดเอา กรอบข้างใน
อืม เป็นคลิป
บ่ข่าวกับเมียเพิ่นบ่
บ่ทางกับเมีย
ว่าจะได้จะเข้าอยู่แม่อยู่นะ
เห็นอันชาวพรจะพูดจิกจิกจีกับผัว
ลมกันกับผัวบ่
อืมก็ยังหัวผัวนะ
มีคลิป
อืม
บ่แม่ มันอัน บ่ตอนเพิ่นปรึกษากันเว้าเรื่องซื้อรถ
อืมรู้ว่าอืม
น้ำมันแพง
อืม
ผัวแล้วว่าว่าก็ซื้อตอนน้ำมันแพงนี่แหละเขาบ่มีเงินซื้อน้ำมันเขาก็ขายน้ำมันมันแพง
อืม
เขาก็ซื้อมาจอดไว้
อืม
บัดถ้าน้ำมันมันถูกแล้วไผสิจะขายโลดเนาะน้ำมันมันถูกแหละว่ะเออแม่นความเจ้าเนาะ
ว่า อืมว่ากันเฮ้ยว่ากันเฮ้ย
บ่มากับสาวพร
เฮ้ยเนาะเฮ้ยเนาะ เรากันก็แพง
อีแม่ก็เบิ่งอีกเอาแม่ก็สะพอน
เอาเอา จะแปมส่งมา
เมื่อวานนี้เป็นไห้มืด
อืม
ให้อีกแล้ว
ๆอ่ะ บ่แม็กฮาดพิษกับบ่แม็ก งอนงอกบ่แม็กแล้วก็เมื่อสวรรค์หาท้าวดอน คันเพิ่นบ่ผิดกันกับผัวมื้อใดเพิ่นบ่ได้มาหาว่าอายก็ได้
อืม
คันผิดกับผัวแล้วเห็นหน้าเพิ่นโลดว่ะ
ปิ้งไก่ก็ ท่านประธานให้ก็ออกมา กินเบิ่ง
อืม
เป็นทองเหี่ยวอีกได้
ซิลขนาดแบบซิลๆขนาดเลย
ท่านประธานบริษัท
จริงๆแล้วเขาคือท่านประธานบริษัทนะเห็นว่าแต่งตัวอย่างนี้
จริงๆแล้วก็คือประธานบริษัท
แต่ว่าเขาแต่งตัวแนวนี้
<laughs> เขาแต่งตัวแบบนี้ซื้อ
เวลาเขาอยู่บ้านเขาจะแต่งตัวอย่างนี้ จริงๆแล้วเขาเป็นท่านประธาน เขาเป็นเจ้าของตลาดตั้งสามแห่งกว่านะจริงๆแล้ว
ไปบ่อนอื่นเขาจะบ่ฮู้ได้ค่ะ
ขนาดแต่ตอนมาเห็ดเขายังเล่าให้เนาะ
ยำสลัด
เด็กน้อยสองคนนี่บ่สิมาเห็ดตลาด อันเด็กน้อยนั่นใช่
อันนี้ก็เมียท่านประธาน
เด็กน้อยได้ใช่ค่ะ
คิดว่าอีแต๋วเหรอ
เด็กน้อย
แล้วอีเจียวอยู่บ้านเลย
อีแจ๋ว
เด็กน้อยสองคนอันนุ่งส่งเหยียบส้นตีนหาได้ เจ้าของตลาดมันสิประมาณนั้นแหละ
แต่สุขเจริญ
นุ่งส่ง นุ่งส่งบลามลามแต่ไปเหยียบส้นอีกกับ
จะเมืองบอกว่า ไปหับแขกแม่
เป็นตาเขาเว้าอยู่ได้
นักธุรกิจที่มาเฮ็ดสัญญา สุขเจริญอย่างแนบทุกข่อยดังข่อยบ่อุ้ยเลย มันยางออกมาเป็นสิบลบแล้วยางเขาอยู่ บ่เห็นบ่ได้มา
แบบแนมผ่านกานะคิดว่าเด็กน้อยมันจะใส่บ่
บ่ได้สนใจหรอก
บ่เห็นบ่เห็นแขกที่มาบ่เห็นเจ้าของตลาด
อะไรเพิ่นโทรหาเจ้าเมืองใช้ท่านเจ้าเมืองว่า นักธุรกิจสิมาเซ็นสัญญาตลาด อ้าวเขานั่งอยู่ครับเป็นชั่วโมงเลยได้วะ
อืม
สองไอ้น้องนะ
ผู้ชายสองคนบ่
อายุประมาณสามสิบปลาย อะไรเพิ่นอยากมาถามเจ้าว่า สิมาเซ็นสัญญาตลาด แม่นแหละ โอ้ยถ่าแต่ด้นเลยนะ มันก็ยางไปยางมาอยู่แล้วบ่ได้ใคร
อย่างกายบ่
คอย พอคอยบ่ฮู้ไผเด้ฮู้แต่เจ้าเมืองผู้เดียว
ของมาใหม่ๆเนาะยังบ่รู้จักเพิ่น
เจ้าเมืองเพิ่นยังมาแต่พะลานบ่บ่มาบ่ฮอด
เด็กน้อยสองคนในเบิดเนาะ
นิดหน่อยช่องโต้พุ่นเนาะ
เด็กน้อยสองตัวนี่บ่ เสียงหัวเพิ่น
ตะกี้ถ้าเพิ่นพัก นุ่งส่งกับนุ่งส่งขายาวแล้วเหยียบส้นหั้นนะ เพราะฉะนั้นครอบครัวหลาย
พากันอิ่มอึ้งตึงนะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังกินมื้อนี้
อิ่มมาก
เฮ็ดหยังกิน
ตัวหาบอกกาเนาะ
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้ อันนี้
คาดองก็ติดไว้บ่
ฝ่ายมัดแขนพอแต่จุง กันขึ้นเทิงเฮือนลงมาฝ่ายมัดแขนก็บ่มีจักเส้น <laughs> ตัดทิ่มเบิด
ตัดทิ่มเบิด
ไม่เท่าว้าไม่เท่าห้องใส่
ไม่เท่า ห้องกะกากคือว่าผีเข้า
ไม่เท่าห้องใส่อะไรลูกไฟมัดแขนหันแม่น
ผิดหยังเด้ผิดเจ้าถิ่นเจ้าทานแล้วบ่ ผิดเจ้าถิ่นเจ้าทานแล้ว
ไฟ ไฟมัดแขนไปแสงลูกก็ไปตัดออกเบิดอะไรหัวได้
เขาให้
ธรรมดามันต้องอยู่สาม
เฮามุดมัดวะ
จงไว้สามมื้อบ่
มื้อเจ็ดมื้อพุ่นน่ะ
สามมือจะตาอู้บ่ได้เฮามุดมัดเลยทาง
มันสิจับ
หัว
ไอ้ โมอะไรตามอะไรอันเฮ้ยเพิ่นมึงมึงคือบ่นุ่ง อันผ้าอันคือเขาอันเด้ผ้าในตอนเตี้ยว โอ้ย อ๋อไม่เท่ากูบ่ให้นุ่ง
<laughs>
แล้วว่าอยู่ยากมึงมัด กูก็เห็น
ผ้าสโลงบ่
กูก็เห็นข่าวข่าวทางกูแล้วว่ะกูเห็นมักแล้วว่านุ่งสูง
อืม
ดองไออัน
อีป้าก็ใส่ผ้าสโลงแล้ววะ ตอนนั้น
อันกิโลนี่กิโลผัวชาวเป้เนี่ย
ใส่แล้วเนาะ ใส่ โอ้ยอัน
ใส่ต้นขอบพระคอนนั่น
อืมวิดีโอเฮาหั้นนะจักไปใส่เนาะเอาไว้ให้ลูกเบิ่งซายให้ลูกเบิ่ง
มีวิดีโออีก
อือ
เห็นแต่รูป
มันอะไผสิมีเครื่องลิ้นมัน
บ่แม่นตัวนั้นน่ะบ่แม่นของอีจ้อนตัวนั้น
อ๋อมีมีสองอันของอีจังกะตะหาก
มันไปแห่แถวกิโลไอ้ก่อนเด้
คือชอบบ่เห็นคือว่าเอาไปให้เขาเฮ็ดจัก
หมายเฮ็ดบ่เฮ็ดได้แล้ว เอาส่งคืน
แถวกิโลอัน
จักข้อยบ่เห็นเจ้าเห็นบ่เจ้ายังเห็นอยู่บ่
หัวเทาเป้ ของดอกไก่กัน
นะคันคนก็เห็นนั่นแหละนะโยส่งกลับมาล่ะ
เพิ่น
อืม
ถ้าว่าไหนจัดเต็มแล้วนุ่งผ้าสลงเมียงข้างแน่เรียบร้อย
เบิ่งแล้วจะสิหัวควันแล้วแหละจะเบิ่งวิดีโอของไอ้
อยากเห็นนั่นแหละ
นั่นแหละ
ขนาดเห็นรูปยังหัวขวัญเลย
สมัยนะ
สมัยแม่อีป้าจีบกัน
ก็เบิ่งก็คือมันบ่ทันได้ไกลปานใดเด้น่ะคิดยังคิดพ้ออยู่
ชาวปลายพี่
ยังคิดพ้ออยู่คือว่ายังบ่ทันได้ดนปานใด
สิบเอ็ด เอ้ยสิบสามปีเนาะ
อืม
ขนาดบัตรเชิญก็ยังมีอยู่
เออ
หญ้าได้เอาไว้ถึงหัวบ่นอนแล้วตอน
เออ
บัตรอะนะ
เห็นนำละ
มันเป็นรูปซุเจ้าอยู่
นั่งล้างถ้วยนะบอกว่าบ่เฮ็ดก็อยากเฮ็ดหญ้า นั่งแล้วก็ลมกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ กับเมียลุงสดเนาะ ตอนไปดองคอยอะนะ
แม่ดองล้างถ้วยให้วะ
อืมเรามาล้างดองเรามาล้างถ้วยให้ เราบอกโอ๊ยล้างซอยลูกสิเป็นหยังล่ะว่ามันหลายแล้ว
ก็ใหญ่เติบได้ดองซุเจ้า
อ๋อ
ธรรมดา
โอ้ ถือว่าหรูหราแล้วในยุคนั้น
ในยุคนั้นก็ซุ่ม <coughs> ก็
ธรรมดานี่แหละ
เบิด
นั่นอยู่
เบิดจักล้านซาวล้านบ่
เออมื้อเช้าไปล้าง
เบิดซาวไปล้าน
อาหารทะเล
ป๊าด
ย่างเขาย่างเขาอยู่
เบียร์ก็บ่ต้องมีเหล้าก็เหล้ามังไม้
กินแล้วเออเหล้าบางไม้นะ
บ่ได้มีเบียร์กินเหล้าหมากไม้แทน
เหล้าบางไม้กับเหล้าอันนั้น
เหล้าไห มีบ่เหล้าไห
เหล้าบางไม้กับเหล้า
เหล้าขาว
เหล้าขาว
บ่เหล้าจะนี่บ่แก๊สนึงบ่ซื้อ
เหล้ามังไม้นะ
ตัดดองอีแม่อีป้าบ่
มันไปกินง่ายนะแต่ละคนหมู่กับข้าว
เขาบ่ได้บ่ได้ซื้อเบียร์ พวกนักกินเบียร์โอ้ยดองอีสังบ่มีเบียร์ เอออย่างซั่นจังซี่แบบเพิ่นแบบอยากกินเด้
ไม่อยากพี่ลาบะ
อืมมีเป๊ปซี่กับเหล้าบางไม้ขวดนึง
เอาใหม่แบบแซ่บแล้วนี่
เหล้า
คนไทยจับมือคนละขวดคนละขวด
เหล้าบางไม้ในสมัยนั้นเหล้าบางไม้ออกหวานๆเลยเนาะ
เหล้าหมากไม้ตัวเขาขายในตลาดเนี่ยบ่
ผู้ดีเย็น ตะกี้จะขวด
เราเป็นกวด
แก๊สแก๊สแก๊สอะไรดิ เลยเอาเหล้ามา
กวดเจ็ดพันบ่หรือสิเจ็ดพัน
เทกวนหนึ่งห้าสิบบาท
คือประหยัดแท้ดองทั้งทีบ่ซื้ออันเบียร์มากินว่าซั่น
มันจะเป็นบ้าแบบลงทางเราบ่
อืม
บ่นะในยุคนั้นก็บ่มีไผกินเบียร์ดอก
มันจะเป็นบ้า
เบียร์ยังยังบ่แพร่หลายนะตอนนั้น
มันไม่เหล่าไม่เบียร์
เบียร์ตอนนั้นถือว่าหรูหราปะตอนนั้น
ตอนนั้นเบียร์ยังบ่ทันมีขายนะเบียร์ลาวยังเป็นเบียร์สามสามอยู่
บ่ก็เบียร์ลาวนี่แหละแต่แต่เขากินเขาบ่ได้กินหลายคือคุมื้อนี้อะนะกินอยู่
บ่
ตอนนั้นยังบ่ฮิตว่าสิซะเนาะ
เบียร์สด
เบียร์สดมันเป็นอะไรเบียร์สด
ปีพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ก็เบียร์แล้วหักเอาใส่ถังห้าสิบลิตร
ซุมื้อนี้ยังมีอยู่บ่เบียร์สด
ไม่
เด้สามถังสีฟ้าตัวนั้นน่ะ ถังอลูมิเนียม
สำทางสีฟ้านี่เบียร์สดนะ
เบียร์บริหารใส่แก้วน้อย
เบิดงานน่ะก็ประมาณสองถังก็กินเบิด อยู่เวียงจันทน์เขาเฮ็ดแบบนั้นได้กินเบียร์
อยู่ร้านอาหารใหญ่ๆเนี่ยเบียร์ห้าลิตรเบียร์สิบลิตรนั่น
เขาใส่อัน
มันพัดถูกเด้
เบียร์บริใส่แก้วปกติ
เหยือกหนึ่งมีแต่พันกีบ
ประจำยังก็เฮาชื่อน้ำมันอันชื่อซีมังบริหารแล้ว
สามสีเมาแหละ กินก็
อืม
ซื้อซีมังบริหารแล้ว ต้นหนึ่งสามแสนปลาย
อืม
บัดซีมังห่างจากกระสอบต้นหนึ่ง
เจ็ดแปดแสน
หกแสน
อืมแม่นแล้วนะ
เขาบริเสียธง
มันบ่ได้ใส่แสงกันกันบูดอีกได
มันใส่สารกันบูด
คันเลย มื้อที่สองแล้วกินบ่ได้นะ
เบียร์สดนะ
เจ็บท้อง อ่า
พูด
เขาเฮ็ดไว้จักมื้อ หรือว่าแบบคันสมมุติแกะแล้วมื้อหนึ่ง
เอาออกมาล่ะ เอาไปสู่การกินแล้วนะออกจากโรงงาน คือบ่ให้ออกจากโรงงานบ่ให้เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง อะไรนะแม่นบูดเจ็บท้อง
อืม
มันบริใช้หลายแนวแล้ว
แม่น
เขามักเข้าบ่
บ่ได้ใส่สารกันบูดก็เบียร์อันเก่านี่แหละต่างแต่ว่าบ่ทันผสมสารกันบูด เบียร์ในขวดคุมื้อนี่มันใส่สารกันบูดแล้ว
มีหลายอย่างเขาผสมอยู่นะ
อืม
มันเอาเข้ากวดแล้วค่ะอ่านเบิ่งกว่าใน
อืมอืม
เห็นไหมดูมันจะเห็นนะ
เออเออเออ เขาจึงได้โทรบอก
เผื่อยังแหละ
เออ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 
อีปลาเป็นทาสแมว
เออสิเออสิฝากใส่ในแก๊สในหยังดอก
หนามันนะนะ
เลย เออเออเออเห็น
ยิงปืนค่ะ
เออจังหวะนี่แหละ
ยิงปืนค่ะ
เออเออแม่น
จับแขนเออจับขามาเด้แล้วก็ยิงคือในคลิปไปเลย
โดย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 
ยิง